ครับผมตอนนี้อยู่ ที่ด้านท่าลี่แก่นเท้าครับ แก่นเท้าท่าลี่ครับกำลังเดินทางไปหลวงพระบางครับ คลิปนี้สิพา ไปหลวงพระบางครับไปหลวงพระบาง พาเดินทางครับบ่ได้มาหลายปีแล้วครับ สองสาม สามสี่ปีแล้วมั้งครับเนี่ย ตามหลังลูกพี่ครับมาสองขั้นครับมื้อนี้ครับ ไปทางเส้นนี้สิไปแก่นเท้าครับ ไปเมืองแก่นเท้าครับอันนี้จะกลับไปท่าลี่ครับไปประเทศไทยครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นี่สิเป็นออกจากนาด้านมาแล้วครับ ตรงนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดไอ้พวกประกันครับ เพราะตอนนี้รออยู่ครับรอรอไอ้ ชิปปิ้งเพิ่นมาเฮ็ดประกันอีกอยู่ เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดประกันครับ บ่ได้มาโดนแล้วโอ้ยลูกพี่พาหลงหน้าหลงหลังอีกแล้วลูกพี่ก็ว่าบ่ได้มาโดนแล้วห้าหกเดือนว่าซั่นผมเองสามปีพุ่นน่ะสามสี่ปี เส้นทางเขาก็ว่ายากยาก เขาว่า เส้นทางไปก็สิประมาณนี้แหละครับขึ้นภูลงภูไปตลอด ตอนนี้หาโมงกว่าออกเดินทางคิดว่าค่ำสิค่ำอยู่ไสครับได้จักกิโลเพราะว่าแล่น เริ่มห้าร้อยเนาะตอนนี้เลขหลักกิโลห้าร้อยกิโล เพราะว่าแถวนี้มันบ่เป็น มันบ่ค่อยมีหม้องเพียงเด้ครับ บ่มีหม้องทางเลี้ยวเลยมีแต่ทางแบบนี้เลย ขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพ เมืองแก่นท้าว เส้นทางครับส่วนมากสิเป็นแต่แบบนี้แหละ ขนาดป้ายอัน ป้ายเตือนนำทางก็ยังเขียนคือตัวเอียดนี่ <laughs> มีแต่ตัวเอียดมีแต่ตัวเอียด เขาเกียร์นี่เกียร์ไล่ปะนี่ว่ามันต่ำหัวพุ่นแล้วมันก็จับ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  หาดได้เจ็ดสิบแปด คิดว่าสมัยมาเรียนเขื่อนไชยาเด้หาดได้ บ้านหาดได้ สองชั่วโมงผ่านไปครับตอนนี้บ่ายโมงสิบสี่ กำลังเดินทางมาได้ห้าสิบโล <laughs> หาย บ่มีไผเลยลูกพี่ก็บ่เห็นสนแล้วบาดนี้ ถึงบ้านแก้งสาวครับ เหย้าแล้วเหย้าแล้วโอ้ยพอคิดเห็นเส้นทางได้ห้าร้อยสามร้อยกว่าโล สองชั่วโมงได้ห้าสิบหลักสี่ชั่วโมงก็สิได้ร้อยโล ตรงนี้เป็นแก้งเสาครับมันสิเป็นสามแยก ถ้าออกซ้ายไปนี่ครับสิไปด่านผู้ดูครับไปด่านผู้ดูแล้วสิไปข้ามทั้ง อุตรดิตถ์ครับ นี่ครับออกหัวไปสักหน่อยสิไปปากลาย ด่านผู้ดูบ้านโคกครับ เนี่ยครับออกไปทางนี้ครับ แต่ว่าเส้นนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่เฮ็ดดีอยู่ ตั้งแต่สมัยแลนเขื่อนไชยบุรีครับ บ่ายโมงกว่าแล้ว กำลังฮอดแก่งสาว ลูกพี่จอดท่าครับ โอ้ คิวยังแล้วลูกพี่ <laughs> คิวอะไรล่ะ ไม่อยากจะสิรักมันถ้าเจ้าตี ฮะ เจ้าสิรักมันถ้าเจ้าตีโอ้คือเมื่อยแต่ลูกพี่ ฮะ
ต้องมาลองต้องเต้งต้องต้องอย่าง
โอ้ยคือเมื่อยเนี่ยหิวข้าวแล้วเนี่ย เขาให้จอดได้บ่น้ำทางเนี่ย
เฉียวเจียวได้แต่ว่าอย่าจอดนั่น
ฮะ
จอดอย่างนี้ได้
เอาจอดกินข้าวกินน้ำนี่ไหม
แต่กินด้วย
นั่นแหละจะไปซื้อตำบักฮวงอยู่
โอ้
ตำบักฮวงอยู่ปากไอ้
อะไร
ไอ้บ้านเนี่ยก็หาดได้หาดได้ ก็ปิ้งปลาเราก็ไปจอดกินอยู่หมอง หมองปั๊มนะเนาะ หิวบ่ได้มาโดนแล้วฮะ
ปลายางมันเดียว
ปลาย่างบ่
เออถ้าบอลจอดกินนะ
เออเดี๋ยวซื้อตำบักฮวงแล้วก็เหยียบไปโอ้แป๊บเดียวดอกเอ้ยสองชั่วโมงได้ห้าสิบลัก <laughs> โอ้ย รถแบบนี้เพื่อนว่ารถโซ่เมียครับ <laughs> เพื่อนครับ ส่วนมากจะไม่แต่แบบนี้ล่ะ รถโซ่เมีย ด่าผัวมาได้เด้รถแบบนี้ <laughs> ถ้าด่าผัวดิผัวทำท่าหักใส่สิบล้อดิย่านเลยเด้ห้ามด่าผัว
เลี้ยงเมียเราอยู่นั่นนะ
เอาเมียเรางามอยู่เด้
ใครจะใส่อ่ะเนาะใส่
แต่ว่าห้ามพิษกันห้ามพิษกันพิษกันบ่ได้ โอ้แม่เบิดเลยตัวละสามคันเลย ก็เฮ็ดอีหยังเนี่ย บ่มีใหม่ดินี่ ห้องหมอบ่
ห้องน้ำ
คล้ายๆห้องหมอเนาะ สิ่งก่อสร้างปลูกไม้หลายครับแถวปากไร่นี่ ตรงนั้นสิเป็นแม่น้ำแม่น้ำปากไร่เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดโครงการเขื่อนอีกเด้ มีมีโครงการอยู่ครับว่าสิเฮ็ดเขื่อนปากไร่อยู่ ค่ำแล้วพี่น้องค่ำแล้ว เครื่องมือเรากำลังจิเลื่อนรถได้ร้อยสิบหลัก <laughs> อีกสองร้อยก็โล โอ้ย ครึ่งมือแล้วครับ ถึงจุดลงทะเบียนลงเวลาครับบัตรบันทึกลงเวลา มันสิมีอยู่สองสามจุดครับ เอาบัตรนี่ไปตอก ได้ล่ะลูกพี่เราพาไปตอกเถอะไปลูกพี่ไปตอกเราบ่ลูกพี่ อยู่ไหนล่ะ เอาไปตอกกับใครล่ะ เอาไปต่อกับใคร
เห็นกระจกเออเห็นกระจกไหมนะเอาอันนี้แกะลงเลย
ในตู้ มี
อันนี้ใส่มันจะมีช่องเลยมันเดี๋ยวมันจะดูดของมันเอง
มันมีมีคนเลย
นะ
อ๋อมันสิบ่ดูดมือก่อยก็ไปผ้าก่อยไปนะ
เดี๋ยวเวลาเองเดี๋ยวออกเองไปที่นี่
ฮะ
ถ้าเองเองพักได้ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเองก็มาต่อออกเองชั่วโมง
โอ้มันต้องได้ชั่วโมงหนึ่งนะ
ไม่ต้องชั่วโมงครึ่ง
ครึ่งชั่วโมงบ่โอ้ยฟ้าไปต่อก็ซะ ฮะ
จากเข่าเขาได้เขา
โอ้ คือว่าง่ายๆเขาให้เราให้เราพักครึ่งชั่วโมง
เออ
โอ้นะมามามา เอาทำให้ครึ่งชั่วโมงมาตอกนี่ไม่ได้นี่
ได้เขาให้ได้เขาเวลานี้
ใส่เอาทางไหนนี่ ในวันที่มัน
ไม่มี เอาหย่อนลง เออ
เดี๋ยวนะถ้าคอยย้อนเองมั้ย
พูดอ่ะ เออเนี่ย
มันทำไมมันโค้งอ่ะ
เออนั่นแหละ
เอ้ามันไม่ได้มันโค้ง
โอ้ยมันดัด
คอยฮักไว้เหรอ น่า
เอาอีกด้านหนึ่งเนี่ย เออ
โอ้ เนี่ยนะ สิบห้าสี่สิบเอ็ด
เออ เอออันนี้
เท่าเท่าใดวะนี่ได้ครึ่งชั่วโมง
สี่สิบเอ็ดก็ ประมาณสี่โมง
สี่โมงสิบ เราไปภาคไหนต่อ
อีกทีเองก็นู้นเลย
โอ้ยอย่าว่านู่นแล้วลูกพี่นี่นู่นที่ใกล้ๆนี่
นู้นนั่นน่ะห้องน้ำ
โอ้ย มันคือเมื่อยกว่าเก่าหลายเถอะ
ที่บอกที่สั่งเขาก็ได้
สั่งเขาเนี่ย
นี่ เดี๋ยวเขามาส่ง
<laughs> เอาสามสานะขอสามสานะจักรยานมีว่าสามสา นี่ หมูโตคือมันไปเอาเปรียบเขาขอแต่ตำรวจใหญ่ <laughs> หมูโตกระติดฟังเองนี่ไหมสามสาเลย <laughs> แม่นบ่ <laughs> หาเรื่องไปทัวร์แล้ว <laughs> เมื่อย อันนี้ตรงนี้เขาเรียกป่ายางไง
เออ
ป่ายางจากนี้ไปก็สิไปขึ้นเขาเนาะ เขาไปหาน้ำหยาบน้ำปุย โอ้
ถึงสวรรค์ก่อน
คนสวรรค์ พักครบครึ่งชั่วโมงครับดันต่อบ้านนี้ ลูกพี่เพราะลูกพี่ปากบ่ออกเมื่อย <laughs> โอ้ยมันก็เหนื่อยแล้วแบบเนี้ย มันขับไว้ดอกทางมันขี้ลาย ทางมันไกล เดี๋ยวจะไปดุยลุยดันใน น้ำหยาบครับน้ำหยาบน้ำปุย ช่วงเรียนไส้ยะกะสิมีนี่แหละครับน้ำหยาบน้ำปุยนี่แหละส่ง ขึ้นลงขึ้นลงเขาอันตรายครับเขาอันตราย เดี๋ยวพาไปดันครับ ครับ ที่ ถ้าเจ้าเฮ็ดหน้าทั้งเขาเฮ็ดอันนั้นทั้งเขาเฮ็ดไห้ โอ้ปุ่นอ่ะ <laughs> แนวลาแบบรถลูกพี่เด้อ <laughs> โอ้ยตำใจตำใจอยู่ปุ่นอ่ะ <laughs> มืดแล้วลูกพี่เขา อุตส่าห์ว่าสิเมืองวิว เขาวิวหยังเนี่ยเห็นแต่รถลูกพี่ตำใจกันนะ <laughs> ยังบ่ฮอดน้ำหยาบอยู่ครับ ดันต่อก็ไปหาน้ำปุยวันเนี่ย โอ้ยทางไหม สุดยอดเลยครับ ถ้าเจ้าแข็งแรงเนี่ย มันถ้าเจ้ายางไหม ยางมันแต่เฮ็ดให้เฮ็ดสวน
อืมมันต้องหารู้เองหลายก็เสื้อแขนยาวบ่มีนุ่งหนาวแล้วบ่
อืม พุ่นน่ะทางไหม โอ้ยแตกหมดเบิดเลย อื้อ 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 ขาดมันแข็ง พุ่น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  <laughs> เห็นบ่ พุ่นกับทางง้อไปนี่ง้อไปนี่ขึ้นไปพุ่น เอื้อ เออขึ้นไปพุ่น แต่ว่าเราต้อง บ่ประมาทครับ ตั้งหลักแต่ตีนหม้อเลย สองไฮ เมื่อครับทางขึ้นไปครับ
ยาก
เอาหม้อหน่อยๆมาแต่ใส่นี่
แม่นรักเมื่อปะพ่อแม่บ่พ่อแม่ที่สวน
โอ้ย นู่นนะโค้งหักศอก บอยลงมานี่ก็ตับตั้มตั้มตั้มโอ้น่ะรถสวนอีกเออ โอ้ โอ้ย ขึ้นเกียร์ได้หลักสิขึ้นได้บ้าเนี่ย อืม เนี่ยชัวร์ที่สุดครับ สองโล บ้านน้ำยาว เนี่ยจักสิบ่ก็ว่าทรงครับบ่ทรง ไม่กล้าเสี่ยง ตั้งหลักขึ้นดีกว่าครับง่าย ผู้ลางคนนี่มาแบบนี้มาแบบโค้งๆจังสิเพิ่นสิแล่นทรงครับ อันนี้บ่ทรงครับไปรอจังหวะแล้วก็สับเกียร์ขึ้นเลยครับ ซัวกว่ากัน เนี่ยครับหมู่บ้านหมู่บ้านนี่นะสิเป็นหมู่บ้านในหุบเขาครับ บ้านน้ำหยาบแขวงชัยบุรี น่าสิเป็นเมืองน้ำปุ๋ยครับ แล้วก็สิมีตลาด เพิ่นหาของป่ามาขายเพิ่นสิขายอยู่เนี่ย ศาลานี่ครับ เนี่ยเด็กน้อยสิมีแต่ มีแต่ไป <laughs> เล่าเล่าสูงเล่าสูง หน้าหนาวนี่บ่ต้องเว้าถึง ถ้าลักษณะแบบนี้ เนี่ยสิใส่กระบุง ในข้างหลังเนี่ย โอ้หนาวแล้วเนาะ บ้านแบบนี้ เนี่ยถ้าจะไปอาบน้ำอาบในคลองเด้ อ่ามันมันมีคลองน้ำอาบเด้ บ่มีน้ำประปาเด้ โอ้ยเมืองบ้านนี่หลุมบ้านนี่ ดันต่อก็ไปหาน้ำปุยบ้านเนี่ย โอ้ยทางไหม สุดยอดเลยครับ ถ้าเจ้าแข็งแรงเนี่ย มันถ้าเจ้ายางไหม ยางมาแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน
อืมมันต้องหาลุงเองหลายก็เสื้อแขนยาวบ่มีนุ่งหนาวแล้วบ่
อืม พุ่นน่ะทางไหม โอ้ยแตกหมดเบิดเลย อื้อ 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 ขาดมันแข็ง โอ้ยแต่ลมกับบ่มี พูดน่ะ คือว่าวันนี้ โอ้ย เนี่ยแหละแบบนี้ครับมันรอให้ถอน โอ้ ไม่เอาดีกว่า ตั้งหลักดีกว่า กระสันได้ถอนแท้ ทำเสมอ แต่ละหม้อ ไปไป ตั้งแต่ห้าโมงครึ่งครับเดินทางมาฮอด น้ำปุย กำลังเรียนรถได้ร้อยร้อยเจ็ดสิบโล โอ้ย ค่ำแล้ว เกียร์กระซับบ่ถือหรอกว่าเนี่ย ครึ่งมือครับครึ่งมือได้ ได้ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบโล คัก <laughs> คักคัก โอ้สุดยอดเลยครับเส้นทางครับ สมัยแต่ก่อนที่ผมเคยเข้ามาเรียนรอบนั่นน่ะ ปล่อยรถอยู่หน้าด่าน สามโมงสี่โมงแลงเนี่ย มาฮอดแถวนี้ยังบ่ค่ำเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะบ่แม่นแล้วครับบ่แม่นมันแล่นบ่ได้ตลอดเส้นเลยครับ ปล่อยตั้งแต่ห้าโมงครึ่งเอาห้าโมงห้าโมงเช้า ผมก็ละอุ่นใจว่าสิไปนอนพุ่นลูกพี่ว่าสิพาไปนอนท่าเรือมันสิไปฮอดติแบบนี้ ปกติออกจากน้ำปุยมานี่ไปเมืองเพียงนี่สิแล่น สิแล่นได้สบายเลยครับอยู่นี่แล่นบ่ได้เลยครับ ค้างตลอดเส้นโอ้ยตายตาย แบบนี้ตาย หมู่ยังโทรมาถามว่าสะพานเลี้ยวหรือยังสะพานนั่นหลวงพระบางว่าโอ้ เจ้ามาเมืองทางก่อนเจ้าสิเฮ็ด <laughs> เจ้าสิไปถามสะพานเลี้ยว เนี่ยครับไปจั่งซี้แล้วก็ มันบ่มีหม้องหลบเลยครับเนี่ย ยังบ่ฮอดจุดที่หมู่ผมนอนเด้ปกติอั่น ปล่อยออกมานี่ต้องมาเฮ็ดข้าวกับข้าวกับน้ำกินอยู่บ้าน บ้านน้ำเหี้ยครับ แล้วก็นอนตื่นขึ้นตีสี่จั่งไปต่อ แต่เดี๋ยวนี้บ่แม่นครับยังบ่ฮอดอยู่ครับบ้านน้ำเหี้ยเนี่ย เนี่ยไปก็สิไปเป็นแบบนี้แหละ เบรก โอ้มันหลวดยากครับเมืองแล้วหลวดยาก ว่าสิหลวดหลุมจั่งซี้นะ ระยะทางระยะทางมันบ่แม่นใกล้ๆแล้ว ถ้าเสียทั้งเส้นนี่โอ้บอกว่าเมื่อยครับเมื่อยเมืองเอาโลดครับ นี่ตอนนี้แล่นมาได้ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบโล ออกจากแต่ห้าโมงห้าโมงครึ่ง ห้าโมงเช้า จักชั่วโมงล่ะแล่นรถได้แค่นี้ มาอีกแล้วเบรกอีกครับ เนี่ยเมืองข้างหน้าครับ บอกง่ายๆคือว่าถ้า ถ้ามีธุระมาแทนกันนี่จ้างพันหนึ่งก็บ่มีไผมาแทนให้ ถ้าทางแบบนี้นะ ก็คือว่าแหละถ้าจำเป็นฮอดคิวไผก็ต้อง หลีกเลี่ยงยาก ทรมานแฮง ลูกพี่เราสิท่าผมอยู่น้ำอยู่อันนั้นบ่เนี่ยน้ำเฮียบ่ ผมว่าบ่ฮอดเที่ยท่าเรือนี่ ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้ว กบกินเดือนก็จนออกแล้ว <laughs> ยังบ่ฮอดใส่อยู่ เบรกอีก พุ่นน่ะหลุมแต่ละหลุมพุ่นน่ะ โอ้ย บ่ไหวแล้วล่ะลูกพี่เอ้ย ขออนุญาตจอดกินข้าวก่อนเถอะ แต่เช้ายังบ่ได้กินข้าวอยู่ ตรงนี้บ้านน้ำเฮียครับบ้านน้ำเฮียน้ำเฮียครับ เดี๋ยวปกติหมู่ผมมาฮอดนี่บ่ค่ำนี่บ่งนี้นะปล่อยปล่อยค่ำกว่านี้หลายเท่า เดี๋ยวมันนี่บ่ไหวแล้วเที่ยวนี้บ่ไหวแล้ว เที่ยวสิไปฮอดไชยะยังเหลืออีกอยู่หกสิบกิโลนะ กินข้าวกันครับ ก็กินข้าวอาบน้ำเดินทางต่อบัดครับ ดันต่อดันต่อ ลูกพี่แล้วว่าตกไปจอดอยู่พุ่นครับท่าเรือพุ่นครับมัน เพราะว่ามันเป็นจุดลงเวลาอีกคือเก่านะ ปกติแต่ก่อนนี่แล่นเขื่อนไชยาสิลงเวลาอยู่นี่ครับลงตู้นี่ ตู้อยู่บ้านน้ำเฮียนี่แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ให้จอดแล้ว แต่ว่าพักแบบจังซี่นี่พักได้อยู่ ทางมันกว้างครับก็เลยพัก แล้วก็ดันต่อ ไปหาลูกพี่แล้ว โทรบอกแล้วครับโทรบอกเมื่อกี้ว่าไปบ่ไหวแล้วลูกพี่ไปบ่ไหว <laughs> ถ้าแบบนี้บ่ไหวแท้ตกพักต้องมีเวลา ยืดแข้งยืดขาก็จะเมื่อยแห้งได้ครับจะเป็นแบบนี้คือ เขาสิเหยียบรถอย่างเดียวเขาสิไปอย่างเดียวบ่ได้เขาต้องมี พักกินข้าวอาบน้ำจังซี่เออย่างรอรถจังไดมันก็ไปได้ครับ ถ้ายิ่งยาวไปนี่โอ้ย บอบบอบคัก บอบคนคัก มันบ่มีหม่องเรียนได้เลยครับนี่ ตอนนี้ สิเข้าชัยยาอีกประมาณหกสิบกว่าโลครับ เออ ลุยครับลุยไปหาลูกพี่ก่อน ตอนนี้ถึงชัยบุรีครับ แต่ว่ามันสิได้เลี้ยวซ้ายอยู่ จื่อได้บ่ มันต้องรถบรรทุกบ่ให้เข้าครับ รถบรรทุกไม่ให้เข้า ในตัวชัยยะ เขาต้องออกเลี่ยงเมืองชัยยะ มองไหนเนาะบาดนี้มันสิเป็นวงเวียนบ่ มันสิเป็นเกาะกลาง เข้าไปเรียบร้อยเลย โอ้เนี่ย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  จื้อได้เนี่ยบ่ได้เนี่ย นี่ล่ะ มีทาง แล้วก็ท่าเรือเลยบาดเนี่ย สามทุ่มสี่สิบสามครับตอนนี้ ถ้าเป็นทางบ่อันนั้น บ่แตกไปฮอดท่าเรือก็สิประมาณสี่ห้าทุ่มห้าทุ่มหกทุ่ม ถึงแล้วครับ จอดนอนครับมื้อนี้ มื้อเช้าครับไปลุยต่อครับตอนนี้อยู่ท่าเรือครับลูกพี่แล้วนอนแล้ว มื้อเช้าครับลุยกันต่อครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ เหลืออีกร้อยกว่าโลร้อยสามสิบร้อย ร้อยสี่สิบนี่แหละครับ แต่ว่าบานนี้ขึ้นเขาบานนี้ขึ้นเขาหนักครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเขตไส้ยาอยู่ไปบนจังนี้เป็นเขตหลวงพระบางครับ นอนครับนอนพักผ่อนบานนี้